พร้อมที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ตัวอื่นอะไรแบบเนี้ย คือกดเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าสลับไปเชื่อมโดยอัตโนมัตินะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าอันนี้บลูทูธเปิดอยู่เมื่อสักครู่ ถ้าบลูทูธตัวนี้เปิดอยู่เมื่อสักครู่ อ๋อ มันสลับครับ เห็นไหม มัวแต่พูดนะครับ สังเกตไฟตรงนี้นะ มันก็จะหยุดกระพริบนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ก็จะขึ้นชื่ออุปกรณ์บลูทูธที่ทำการเชื่อมต่ออยู่ ซึ่งก็คือลำโพงตัวนี้แหละนะครับ มีเจีย เสี่ยวมี่ มีเจีย เค เสี่ยวมี่เฉินมามีจื้อ <laughs> มีเจียว ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ IT Everytime มั้ง ใช่ <laughs> ทางช่อง IT Everytime และ 108share นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานอุปกรณ์ จริงๆบลูทูธมันมีหลายหลาย มันเชื่อมต่อ มันใช้ส่งสัญญาณได้จากอุปกรณ์หลายอย่างนะครับ ซึ่งเราจะไม่เหมารวมแล้วกัน เอาเป็นว่าเฉพาะลำโพงบลูทูธนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องง่ายๆสำหรับหลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะเด็ก Gen X Gen Y Gen Z อะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> แต่ว่าก็ยังยากอยู่สำหรับอีกหลายๆคนนะ แม้กระทั่งเด็ก Gen Y เด็ก Gen Z เองนะครับ ที่เขาไม่ได้มีความสนใจด้าน IT ด้านแกดเจ็ตอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันรู้ไว้ใช่ว่าเนาะ รู้ไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่า ใช่นั่นแหละ <laughs> โอเคนะก็แต่ว่าเราจะมีมาเสริมนิดนึงนะฮะ คือคลิปนี้มันจะเริ่มตั้งแต่เชื่อมต่อนะครับ ไปจนถึงแบบลบอุปกรณ์นะ เลิกเชื่อมต่ออุปกรณ์แบบชั่วคราว สลับอุปกรณ์อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าอยากรู้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ดูคลิปให้จบนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะโอเค ก็มาถึงปุ๊บนะครับ อันนี้จริงๆเราจะใช้เมื่อสักครู่บอกพูดถึงการสลับอุปกรณ์ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเราจะนำมือถือมา 2 เครื่องนะครับ เป็นของคนละค่ายด้วยนะ ฝั่งซ้ายมือของเรานะเป็น Android นะครับ ขวามือเป็น iPhone เป็น iOS นะครับ โอเค แล้วก็ทั้งสองเครื่องที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยคือเคยเชื่อมต่อกับลำโพงตัวนี้มาเรียบร้อยแล้ว แต่เราทำการลบออกไปแล้วนะครับ เพื่อให้มันได้ตั้งแต่ขั้นตอนของการเชื่อมต่อตอนแรกนะ โอเค ก็มาถึงปุ๊บนะครับ เปิดอุปกรณ์ เปิดยังไงอ่ะมองหาสัญลักษณ์นี้นะครับ สัญลักษณ์วงกลมแล้วก็มีขีดนะเราไม่แน่ใจว่ามันมาจากเลข0กับ1หรือเปล่าที่เป็นภาษาดิจิตอลอะภาษาแบบเลขฐาน2นะฮะ <coughs> แต่ว่านั่นแหละช่างมันนะครับ โอเค ก็มองหาปุ๊บเสร็จแล้วกดนะครับ ถ้ากดสั้นๆไม่ติดแปลว่าต้องกดค้าง โอเคเนาะ ลืมบอก อันนี้เป็นลำโพงบลูทูธ Mijia K Karaoke นะครับ ซึ่งมันจะมีไมค์ในตัวด้วยแบบนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> โอเค แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นเคยทำคลิปรีวิวเอาไว้แล้วนะครับ แต่ลำโพงบลูทูธ น่าจะเกือบทั้งหมดนะ ใช้หลักการทำงานคล้ายๆกันนี้นะโอเค แล้วก็บางอันตอนที่เปิดเครื่องนะครับ โดยเฉพาะ OEM ที่มาจากจีนอะไรเงี้ย มันจะพูดว่า power on นะ บางอันก็จะบอกว่า อะไรวะ boot to the สักอย่างหนึ่งก็แหละ <laughs> พูดประมาณนี้ลืม <laughs> แล้วเราก็มีลำโพงแบบนั้นอยู่ด้วยหลายตัวเช่นเดียวกันนะครับ โอเค มาปุ๊บ ถ้าไฟมันแบบกระพริบกระพริบอย่างเงี้ย ความหมายก็คือยังไม่ได้ทำการเชื่อมต่อกับ มือถือใดๆเลยนะครับ อนุมานว่าเป็นอย่างนี้นะ จริงๆไม่ได้มีมาตรฐานอะไรที่มันแบบกำหนดว่า เอ้ย ถ้าแบบยังไม่เชื่อมต่อทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะ ลำโพงบลูทูธจะต้องมีไฟอยู่ที่ปุ่ม power นะ กระพริบทีๆแบบนี้มันไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ แต่ว่าการกระพริบก็สื่อถึงอะไรที่แบบเตรียมความพร้อมหรือว่ายังไม่พร้อมใช้งานอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนกับแบบ สัญลักษณ์ที่ไฟหน้าปัดของรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย คือถ้ามันกระพริบแปลว่ามันไม่พร้อมใช้งาน หรือว่ามันมีอะไรที่แบบเราต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้จะลองเชื่อมต่อกับ ตัว iPhone ดูก่อนนะครับอ่ะการเชื่อมต่อนะเอา แล้วก็จะมีการเชื่อมแบบวิธีลัดวิธีตรงอะไรอย่างนี้อีกนะ เดี๋ยวเราจะบอกการเชื่อมโดยตรงแล้วกันนะไม่ต้องลัดนะครับ โดยตรงเนี่ยก็คือไปที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วเลือก เราจะโชว์หน้าจอแบบนี้เลยนะ เราจะไม่ อัดหน้าจอนะครับจะได้เห็นด้วยว่านิ้วจิ้มตรงไหนนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะ ค่อนข้างที่จะคล้ายกันทั้ง Android และ iPhone นะฮะ แล้วก็ Android ก็คล้ายๆกันทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยอะไรเงี้ย หมายถึงว่าอุปกรณ์ที่ยังไม่ได้ทำการเชื่อมต่อเนี่ย มันจะโชว์อยู่ล่างสุดนะครับ ภายใต้คำว่า คือมันจะไม่ได้อยู่ตรงอุปกรณ์ของฉัน ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่เป็นอุปกรณ์ของเรา มันยังไม่ได้เชื่อมต่อนะ มันก็จะอยู่ที่อุปกรณ์ที่ค้นพบนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เลือกเลย สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่นี่นะครับ เห็นไหมไฟรอบๆปุ่มเปิดก็จะนิ่งๆ ก็จะติดค้างนะครับ แล้วก็อาจจะมีเสียงนะ เป็นการบอกเราว่า เชื่อมต่อสำเร็จแล้วอะไรเงี้ย The Bluetooth device is connected to the successfully <laughs> ของแบบ OEM จีนก็จะพูดประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็สามารถที่จะรับฟังเสียงนะครับ จากลำโพงตัวนี้ได้เลยนะ เราก็จะเหมือนเดิมนะครับ เรือล่มในหนองไม่ให้ทองไปไหน เราก็จะเหมือนเดิมเปิดคลิปของตัวเราเอง ไอ้โย่ มันแท้หรือเปล่าวะทำไมมันถูกจัง แต่ว่าสั่งมา มันร้านเขาอยู่แบบทางใต้ๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อกี้ที่เอามือถือชักเข้าชักออกคือจะให้เห็นว่า มือถืออยู่ไกลแต่เสียงเท่าเดิมแสดงว่าเสียงไม่ได้ออกจากมือถือเสียงออกจากไมค์นะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ฟังก็ได้ ถือโอกาสนี้บอกวิธีการตัดการเชื่อมต่อกับลำโพงบลูทูธนะครับ ของลำโพงบลูทูธแบบเกรดล่างๆเลยนะ ตลาดล่างๆ ที่มันจะไม่มีปุ่มแบบ ยกเลิกการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่ณปัจจุบันนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ข้างล่างอยู่ใต้ตัวนี้นะ ซึ่งไม่ใช่ทุกรุ่นที่ทุกยี่ห้อที่จะมีปุ่มนี้โอเคป่ะ แต่ว่าเราไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามือถืออยู่ในมือเราก็ง่ายนิดเดียวง่ายวิธีง่ายง่ายที่ง่ายสุดสุดง่ายนะครับ ก็คือปิดบลูทูธไปเลย ปิดบลูทูธนี่ เห็นไหมอันนี้ก็จะกระพริบถี่ๆแล้วก็มีเสียงตรุงนะฮะ ซึ่งแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันนะ ทั้งไฟและเสียงจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือตรุงแล้วก็ไฟก็จะกลับไปพริบกระพริบถี่ๆการปิดการยกเลิกการเชื่อมต่อแบบนี้ก็จะมีประโยชน์นะคือ มือถือของเราก็จะประหยัดแบตเตอรี่ขึ้นอะไรแบบนี้นะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับ เสียงจาก น่าจะพอจำได้อยู่นะ ทางใต้อะถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนแบบหนีภาษีมาจากมาเลหรือเปล่าพูดเล่นนะ อ่ะโอเคนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเสียงออกจากลำโพงของ iPhone นะโอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อกับ Android ให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา หลังจากเชื่อมต่อกับ Android เราจะทำการสลับอุปกรณ์ให้ดูนะครับ การสลับอุปกรณ์ก็ทำแบบนี้แหละทำเหมือนกับตัดการเชื่อมต่อ ตัดการเชื่อมต่อตัวหนึ่งนะ จริงๆมันคือใช้สถานการณ์นี้แบบต่อเนื่องไปได้เลยนะ ก็เราทำการเชื่อมต่อแต่เราไม่ได้ลบนะครับ สมมุติเรากลับมาเชื่อมอันนี้เรากลับมาเปิดบลูทูธนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะ เชื่อมอัตโนมัติหรือเปล่า ไม่เชื่อมนะครับ ไม่เหมือน Wi-Fi เนาะ ไม่เชื่อมเราก็กดค้างเดี๋ยว ได้ทีเลย เดี๋ยวสอนวิธีลัดสำหรับ iPhone นะครับ Android ก็คล้ายๆกัน ไม่รู้ใครก๊อปใครมานะ กดค้างนะครับ แล้วก็กดค้างอีก ค้างแล้วค้างอีก ไม่ใช่นะ เสร็จแล้วก็เลือกอันนี้ มันจะอยู่ใน list ตรงหน้าControl Center เลยนะครับสำหรับ iPhone นะ ถ้าเกิดว่าเคยเชื่อมแล้วนะฮะเราก็เลือกเป็นมีเจียเค 你叫什么名字นะก็ทำการเชื่อมอีกแล้วเรียบร้อยนะครับ
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสิน
ประมาณนี้นะครับ ต่อไปถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับมาใช้งานกับเครื่องนี้โดยเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะ ก็คือตั้งแต่การจับคู่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะ ง่ายสุดคือกดตรงนี้ ปิดบลูทูธของเครื่องแรก เครื่องที่เชื่อมต่ออยู่แล้วไปซะนะครับ แล้วก็ไปที่อีกมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ สมาร์ทโฟนนะ แล้วก็ไปที่ตั้งค่านะครับ อันนี้แบบตรงๆเหมือนเดิมนะ แล้วก็บลูทูธแล้วก็เลื่อนขึ้นนะเห็นไหมมันก็จะเจอ เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยมันเป็นค่าค้างอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองปิดให้ดูนะครับ แต่เอาจริงอ่ะ มันเห็นตั้งแต่ที่เรายังไม่ได้เปิดแล้วนะ <laughs> เราก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันถึงขึ้นมานะเดี๋ยว refresh นิดนึง โอ้โอ เห็นไหม พอเรากด refresh ตรงนี้ ถ้าของ iPhone มันจะลากลงใช่ไหมลากลงแบบนี้คือการ refresh นะครับแต่อันนี้คือกดตรงนี้ เห็นไหมหายไปแล้วมี GRK Karaoke นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิด คือทำไมต้องกด refresh ก็เพื่อเป็นการแบบ กระตุ้นปลุกให้มือถือของเราอ่ะ มันเริ่มทำการส่งสัญญาณบลูทูธออกไปค้นหาอุปกรณ์อื่นๆนะครับ เพราะว่าถ้าให้มันส่งตลอดคือมันจะประหยัดเอ้ยมันจะเปลืองแบตถูกไหม ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องแบบอ่ะไม่เจอทั้งที่เปิดแล้ว แล้วก็พร้อมจับคู่ไฟกระพริบจำได้ใช่ไหมครับ แล้วก็มา refresh มันก็จะมามี GRK เราก็จะเชื่อมไปเลย นะฮะเขาก็จะมีการถามนะครับว่าให้สิทธิ์การเข้าถึงรายชื่อ ติดต่อและประวัติการโทรไหมเนี่ยนี่นี่นั่นอะไรเพื่อความประหยัดปลอดภัยแล้วก็ความง่ายสุดก็เลือกเป็น จับคู่ <laughs> จะบอกว่าอยากจะให้เลือก อ๋อโอเค อันนี้มันเป็นให้แบบ check box นะฮะ ถ้าเราไม่ให้เราก็แค่ไม่ต้องเช็คแค่นั้นนะครับ เสร็จแล้วก็เนี่ย เสร็จแล้วก็ทำการเลือกจับคู่ นะครับ เลือกจับคู่นะ ถ้าบล็อกก็คือบล็อกไปเลยนะเมื่อสักครู่เกือบเลือกบล็อกไปแล้ว เพราะว่าไม่อยากให้มันแบบเชื่อมต่อรายชื่ออะไรเงี้ยคือจะบอกตรงๆว่าฟังก์ชันเมื่อสักครู่ยังไม่เคยใช้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะเมื่อสักครู่เสียงดังตรึ้งแล้วไฟตรงนี้ มันจะจางๆหน่อย เพราะว่าความเข้มแสงมันต่ำทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการเปิด นะฮะ เปิดคลิปของตัวเองเหมือนเดิม เพื่อให้ปั่นวิวไม่ใช่ เพื่อปลอดภัยจากลิขสิทธิ์นะครับ
อร่อยกับจานโปรดของคุณจาก Food Panda ดาวน์โหลดแอปแล้วสั่งเลย
เนี่ยอีพวกโฆษณาอย่างเงี้ยก็ไม่รู้มีลิขสิทธิ์มันหรือเปล่านะครับ
ชมรีวิวในคลิปนี้ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับไม่มีสินค้าจำหน่ายหากท่านสนใจสินค้าสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการสลับไปเชื่อมกับอุปกรณ์ตัวนี้ ก็จะเหมือนเดิมนะ แต่ว่าอันนี้คือ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นสลับจาก iPhone มา Android ใช่ไหม ตอนนี้จะสลับจาก Android ไป iPhone นะครับ <laughs> ก็เหมือนเดิมทำเหมือนกันเลยนะครับControl Center ของ Android ของ Xiaomi เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ แต่มันเหมือนกันเลยครับ ลากลงมาจากด้านบน เหมือนกันด้วยนะ ถ้าลากจาก ฝั่งซ้ายอ่ะ ฝั่งซ้ายของกล้องของลำโพงอะไรเงี้ยนะครับลำโพงสนทนานะ ถ้าลากฝั่งซ้ายจะเป็น notification ถ้าลากฝั่งขวาจะเป็น control center <laughs> เหมือนกันเลยกับ iPhone ใช่ อ่ะ แล้วเราก็ง่ายๆครับ ปิดไอ้นี่ ปิดบลูทูธนะ ก็กดตรงนี้ นะ ตรุงนะฮะ ไฟก็กระพริบเร็วๆตรงนี้ เราก็กลับมาเชื่อมกับ iPhone เอา เรียบร้อยนะครับ นี่ ถ้าเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ ตรงนี้ตรงลำโพงเนี่ย จากเดิมมันจะเป็นรูป มันจะเป็นลำโพงเฉยๆใช่ไหม ไม่มีตัวโลโก้บลูทูธนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีโลโก้บลูทูธด้วย หมายความว่ามันเชื่อมบลูทูธอยู่นะ แต่ว่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรูปหูฟังขึ้นมานะ ข้อสังเกตจาก กับ Android ก็คือ Android จะบอกว่าเชื่อมกับบลูทูธตัวไหนอยู่ด้วยอะไรแบบนี้ แต่อันนี้จะไม่ได้บอกนะครับ โอเค ถ้าเราอยากรู้ก็แตะตรงนี้ นี่ก็ มั่วๆไปแล้วก็ถ่ายทอด <laughs> แบ่งปันไปเหมือนกัน <laughs> นี่ มันก็จะบอกชื่อลำโพงนะ โอเคนะฮะ แล้วก็ สุดท้ายแล้วกันนะ สุดท้ายนะ อันนี้จะมีเฉพาะลำโพงบลูทูธบางตัวนะครับ ตอนนี้มันเชื่อมกับ iPhone อยู่นะ ไม่ได้เชื่อมกับ Android นะครับ อันนี้จะมีเฉพาะลำโพงบลูทูธบางตัวก็คือ ปุ่ม swap นะครับ มันเรียกจริงๆมันเรียกปุ่มอะไรก็ไม่รู้แต่มันคือปุ่มสลับ การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นะครับอ่ะก็ตอนนี้เชื่อมกับ iPhone นะอย่างที่บอกนะฮะเดี๋ยวเราจะทำไงดีเราจะถือแบบนี้แล้วกัน <laughs> อุปกรณ์ไม่พร้อม เราจะถือแบบนี้ นะครับ แล้วคราวนี้เราจะสลับมาเชื่อมต่อกับมือถืออันนี้ นะฮะ เราก็ทำการกดปุ่มนี้ ปุ่มนี้ เท่าที่ทราบนะครับก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นหูฟัง แบบเล็กๆอ่ะหูฟัง TWS นะครับ True Wireless Stereo อ่ะ ของ Apple เรียกสั้นๆง่ายๆก็คือ AirPods นะครับมันจะมีปุ่มแบบนี้เอาไว้สลับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ส่งสัญญาณอุปกรณ์ต้นสัญญาณเสียงอะไรเงี้ยพูดง่ายๆก็คือสมาร์ทโฟนนะครับ เราก็ตัวนี้นะสำหรับรุ่นนี้นะครับก็คือกดค้าง เดี๋ยวนะ เราขอถือ2มือถือ2เครื่องก่อนนะครับแค่2เครื่องนะ ก็คือ iPhone 11 กับลำโพงนะครับสังเกตนะตอนนี้มันเปิดอยู่มันเชื่อมอยู่มันเชื่อมกันอยู่ใช่ไหมแล้วก็สังเกตตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะกดปุ่มตรงนี้ค้างเอาไว้นะครับ
进入蓝牙配对模式。
เห็นไหม ตรงนี้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากเดิมที่เป็นรูปลำโพงแล้วก็มีโลโก้ บลูทูธนะครับกลายเป็นรูปลำโพงเฉยๆแล้วก็ความดังอ่ะขีดคลื่นอ่ะ นะแล้วก็ที่ลำโพงมีเจียเสี่ยวมี่มีเจียเคคาราโอเกะนะครับก็จะกลายเป็นแบบไฟกระพริบกระพริบก็หมายความว่าพร้อมที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ตัวอื่นอะไรแบบนี้คือกดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าสลับไปเชื่อมโดยอัตโนมัตินะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเกิดว่าอันนี้บลูทูธเปิดอยู่เมื่อสักครู่ถ้าบลูทูธตัวนี้เปิดอยู่เมื่อสักครู่ อ๋อ มันสลับครับเห็นไหม มัวแต่พูดนะครับสังเกตไฟตรงนี้นะมันก็จะหยุดกระพริบนะครับแล้วก็ตรงนี้ ก็จะขึ้นชื่อ อุปกรณ์บลูทูธที่ทำการเชื่อมต่ออยู่ซึ่งก็คือลำโพงตัวนี้แหละนะครับมีเจีย เสี่ยวมี่มีเจียเคเสี่ยวมี่เฉินมามีจื้อ <laughs> หนีเจียว <laughs> ประมาณนั้นนะครับโอเคแล้วก็คงจบไว้เพียงเท่านี้ละกันเนาะสำหรับคลิปจะใช้อย่าใช้คำว่าเพียงเกือบจะ20นาทีแล้วนะสำหรับคลิป How to การเชื่อมต่อ ลำโพงบลูทูธกับมือถือมากกว่า1เครื่องนะครับในการที่เราจะสลับเครื่องอะไรเงี้ยคือปุ่มนี้ ก่อนที่จะจบนะครับปุ่มนี้ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์มากนะเพราะว่าใน ในโมเมนต์ในช่วงเวลาที่เราแบบยุ่งๆมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ยังมี feel อยากจะฟังเพลงอยากจะสลับอุปกรณ์นี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับก็คือแต่ว่ามือถือทั้งสองเครื่องเลยไม่ได้อยู่ใกล้ๆเราอะไรเงี้ย เรา แต่กลายเป็นลำโพงที่อยู่ใกล้เรานะครับเราก็เนี่ยมากดปุ่มเนี้ยค้างเอาไว้นะครับ เพื่อให้ มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ กดปุ่มเนี้ยที่ตัวลำโพงหรือว่าหูฟัง TWS ค้างเอาไว้มันก็จะสลับอุปกรณ์ให้ทันทีนะครับเพื่อให้มั่นใจมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราจะลองทดสอบสมมุติฐานอีกรอบนะครับเราจะกดปุ่มนี้ค้างแล้วสังเกตที่Control Center
进入蓝牙配对模式。
ของ iPhone นะครับ มันจะกลับไปเป็นบลูทูธไหม มันดับ อันนี้ไม่กลับนะครับ ไม่กลับ จะต้องเข้าไปเลือก เข้าไปเลือกก็คือเข้าทางลัดเลยนะครับ Control Center แล้วก็ Bluetooth แล้วก็ ไหนล่ะ สังเกต ประมาณนี้นะครับ ว่ะคืออันนี้เป็นของ Xiaomi ทราบเนาะนี่ก็เป็น Xiaomi ไม่ใช่นี่ Xiaomi มันก็เลยเชื่อมกันเองมั้งแบบแค่กดปุ่มนี้ค้างอ่ะแล้วมันก็กลับมาเชื่อมกันเองเลยอะไรเงี้ยแบบสลับด้วยแล้วก็เชื่อมด้วยอัตโนมัติเลยอะไรแบบนี้นะครับไม่แน่ใจว่า เกี่ยวไหมที่มันเป็นยี่ห้อเดียวกันประมาณนั้นนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเอาไว้แล้วเพียงเท่านี้นะครับอย่าใช้คำว่าเพียง <laughs> มันยาวมาก <laughs> นะ อ๋อมันกลับมาเชื่อมที่นี่เนาะ โอเค ต้องจบเอาไว้เท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะแล้วก็อาจจะยาวนิดนึงนะแต่ว่าเราไม่ได้สอนแค่วิธีการเชื่อมต่อนะครับแต่สอนวิธีการตัดการเชื่อมต่อรวมทั้งสลับอุปกรณ์ด้วยนะในกรณีที่เรามีมือถือหลายเครื่องอะไรเงี้ยหรือว่า ถ้ามือถือแบตหมดคือมันตัดการเชื่อมต่ออัตโนมัตินะถ้าแบบสมมุติเครื่องเรามันเชื่อมกับเครื่องเราอยู่ลำโพงตัวนั้นอะไรเงี้ยแล้วมือถือเราแบตหมดนะครับแล้วก็ต้องหา มือถือเพื่อนนะมือถือเครื่องอื่นมาเชื่อมแทนอะไรเงี้ยมันก็จะเชื่อมได้เลยนะครับเพราะว่ามือถือของเรามันแบตหมดแบตหมดก็เท่ากับปิดเครื่องปิดเครื่องก็เท่ากับปิดบลูทูธอย่างเงี้ยนะฮะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้พูด3รอบแล้ว <laughs> ขอโทษ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะเหมือนเดิมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ Subscribe ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ